จุดเริ่มต้นของตู้ปันสุขเนี่ยอยู่ที่สุขุมวิทเจ็ดสิบเอ็ด เริ่มตู้แรกเมื่อวันที่เอ่อเมื่อเมื่อวันศุกร์ที่แล้วก็คือวันที่แปดพฤษภาคมนั่นคือจุดเริ่มต้นตู้แรกผ่านมาจนถึงขณะนี้เนี่ยนะครับวันที่สิบห้าพฤษภาคมเนี่ยแค่หนึ่งสัปดาห์ผ่านไปเนี่ยจากหนึ่งตอนนี้ขยายมาทะลุหลักพันแล้วเนี่ยนะครับซึ่งคนที่ริเริ่มในเรื่องนี้เนี่ยก็คือโค้ชแบงค์หรือคุณสุภกิจกุลชาติวิจิตรบอกว่าประสบความสำเร็จแล้วเพราะดูเหมือนว่าตัวคนก่อการดีเนี่ยนะครับคุณคุณสุภกิจเนี่ยตั้งเป้าว่าอยากจะเห็นสัก
ครับ ครับ
หนึ่งพัน ตู้แล้วก็กระจายไปทั่วเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดตอนนี้ก็ครบถ้วนทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดแล้วคุณสุปันคิดยังไงครับ
ครับ คือผมมองว่าตอนนี้เนี่ย ตู้ปันสุขใช่ไหม
ครับ
แต่ตอนนี้มันปันทุกข์ทั่วทั่วหน้า
ใช่ เฮ้ย
ปันทุกข์ทั้งผู้ให้ ปันทุกข์ทั้งผู้รับปันทุกข์ทั้งคนวิจารณ์และตอนนี้จะไปปันทุกข์ให้นายกลุงตู่อีก
ครับ เอ้า เอ้าทำไมจากเรื่องดีๆมันกลายเป็นเรื่องอย่างนั้นไปได้คุณสุปัน
คือ
มองโลกในแง่ร้ายจัง
คือ คือคนที่ที่ปันสุขตอนแรกเนี่ยก็มีความสุขไง ใช่ไหมฮะแต่พอเห็นคนมาเอาเยอะๆทุกข์แหละ
ครับ ครับ อืม
ทุกข์กลัวของจะไม่พอ
ครับ
แล้วก็เอ๊ะตกลงเข้าไปเยอะนี่ไปทำอะไร
เออ
คือพอให้แล้วยังรู้สึกมีความเป็นเจ้าของอยู่ไงคุณศักดิ์ชัยพี่ไพศาลและท่านผู้ชมฮะ
ครับ
ก็นี้คนรับเนี่ยตอนแรกก็โอ้ยอนุโมทนาสาธุ
อืม
นะครับเขาเขามีจิตใจดีงามแบ่งปันแต่ความจำเป็นของคนแต่ละบ้านมันแตกต่างกันไง
เออ ครับ ฮะ
ใช่ไหมฮะก็บ้านอาจจะมีหลายคนหรือบางคนเนี่ยก็อาจจะรู้สึกว่า
ครับ อาจจะมีหลายบ้าน
เออเพื่อน <laughs> บางคนเนี่ยเพื่อนบ้านไม่ได้มาไง
ครับ
เพื่อฟื้นเผื่อแผ่ก็หยิบไปไปฝากเพื่อนบ้านด้วยพอหยิบไปเยอะพอหยิบไปเยอะสังคมเริ่มวิจารณ์ไงสังคมเริ่มวิจารณ์แล้วก็บางทีเนี่ยถึงขนาดด่าทอเลยนะ
อ่าอ่า ครับ เออ ครับ
บางคนนี่ผมเห็นนะในโซเชียลนะให้มันปล่อยมันตายไปเลยมันโลภมากอย่างนี้มันโอ้ผมว่ามันก็เกินไปก็คราวนี้คนไปคนรับเองก็ทุกข์แล้วเอ๊ะเราจะเอาแค่ไหนดีนะจะอะไรยังไงดีนะเกิดความรู้สึกต่อสู้กันในจิตใจ
ครับ อ่า ครับ อ่า
ไอ้คนวิจารณ์ตอนไอ้คนวิจารณ์ตอนนี้เนี่ยพอโพสอะไรขึ้นไปเนี่ยมันก็จะมีฝ่ายมาโต้ตอบไง
ครับ
เอ้ยคุณไม่เคยจนคุณไม่รู้หรอกถ้าไปไปต่อว่าเขานะ
อ่า
อ่าถ้าเผื่อแบบไปโพสในทำนองว่าเออทำไมไม่แบ่งปันกันอ่าทำไมเอาไปเยอะขนาดนี้
ครับ อืม
ไอ้คนจะบอกคุณให้แล้วคุณยังหวงอีกเหรอคุณจะเป็นเจ้าของทำไมถ้าให้แล้วหวงไม่ต้องมาให้อ้าว
ครับโอ้โหอ่า
พูดอีก มันเป็นอย่างนี้จริงๆลุงตู่ก็มีคนนักข่าวไปถามลุงตู่
ครับ
อ่าเรื่องตู้ปันสุขเป็นไงก็ดีแต่
เออ
<laughs> อย่าอย่าเอาไปเยอะให้มันรู้จักพอบ้างอ้าว
ครับ
ลุงตู่โดนอีก
ครับ
คือผมจะบอกกันนั่นปันทุกข์ไปทั่วหมด
เออ อ่าฮะ
แล้วมันทุกข์มาถึงผมกับคุณศักดิ์ชัยแล้วก็พี่ไพศาลแล้วก็ท่านผู้ชมบางท่านเอ๊ะแล้วเราจะจะคลี่คลายเรื่องนี้กันยังไง มันเป็นสิ่งที่ดีนะแต่พอมันมันก้าวล่วงเข้าไปหรือว่าบางทีมัน
ครับ อ่าฮะ
ไม่สามารถที่จะมีความชัดเจนอยู่ในตัวตนของทั้งผู้ให้ผู้รับผู้วิจารณ์ได้เนี่ยมันเลยยุ่งไปหมดเลยไง
ครับอืม
ผมเลยมีนิยามสั้นๆฝากคิดร่วมกันว่า ถ้าเป็นผู้ให้ นะครับถ้าถ้าเป็นผู้แบ่งปันเนี่ยเป็นผู้ให้เนี่ย
ครับ อือฮึ
อย่าคิดว่าให้เพราะเหนือกว่า
อืม
นะครับอย่าคิดว่าให้
ครับ
เพราะว่า ตัวเองเนี่ยต้องการเป็นเป็นข่าว
ครับครับ
ให้ก็คือก็คือรู้สึกว่าแบ่งปันกันไป
อ่า
นะครับ
ครับ
ถ้า ให้แล้วมารู้สึกเรายังเป็นเจ้าข้าวเจ้าของอยู่เนี่ยก็อย่าไปให้เขาถ้าให้แล้วไม่มีความสุข
อือฮึ ครับอ่าฮะ
นะครับเนี่ยผมในนิยามของผู้ให้เนี่ยผมผมแค่นี้แหละ
ครับอ่าพี่ฟังพี่ไพศาลบ้างดีกว่าฟังฟังผู้อาวุโสบ้างดีกว่ามองยังไงครับปรากฏการณ์ตู้ปันสุขเนี่ยครับ
ครับ
คือรูปแบบเนี่ยมันเป็น รูปแบบที่ไม่ใช่ว่าไทยหรือว่า บ้านเราเป็นผู้ริเริ่มนะ
ใช่มันประยุกต์มาจากต่างประเทศ
ครับ
คุณแบงก์เขาบอกว่าเขาก็ประยุกต์มาจากต่างประเทศ
ครับ
คราวนี้ต่างประเทศเนี่ย ไอการที่เขา มี การให้ในรูปแบบแบบนี้
อือฮึ
เป็นเพราะว่าระบบสังคมเศรษฐกิจ
ครับ
แล้วก็ นอมหรือปทัสถานของ
อืม
คนตะวันตกเนี่ย
ครับ
เขาถือว่าสังคมเขาเนี่ยมันมีระบบรัฐสวัสดิการที่ดี
อือฮึ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาคุณมีปัญหาคุณตกงาน
ครับ
ใช่ไหมรัฐก็จะต้องดูแลเขาเป็นด้านหลัก
ใช่ ครับ
นะไอ้เรื่องที่ว่าคนนู้นคนนี้จะหยิบยื่นมาเนี่ยมันไม่ใช่หน้าที่ของใคร
อือฮึ
รัฐต้องเป็นผู้ดูเพราะว่าเขาทำงานเขาตกงานรัฐต้องดูแล
ครับ อ่า ครับ
นะฮะ
ครับ
มันก็จะมีแต่เฉพาะคนที่อยู่นอกระบบ เช่น
อืม
อืม
คนไร้บ้าน
ครับ
คนไร้บ้านหรือว่าคนที่ไม่ได้อยู่ไม่ได้อาจจะมีปัญหาพิเศษอะ
อ่า
ครับ
จำนวนเพียงเล็กน้อย
อ่าอ่า ครับ
อันเนี้ย จะต้องคืออยากได้ของใครให้
ครับ
อืม
อะไรเงี้ยก็หรือว่าทำเป็นขอทานบ้างก็มี
ครับ
ครับ
แต่ว่าโดยทั่วไปเนี่ย
อืม
คนเนี่ยจู่ๆเนี่ย คุณจะไปหยิบยื่นให้เขานะ
อ่าฮะ
ด้วยความสงสารอย่างเงี้ยนะ เขาอาจจะแปลเจตนาว่าคุณเนี่ยดูถูกเหยียดหยามเขาคิดว่าเขาเป็นขอทาน
อ่า ใช่ใช่
อ่า
มันจะเป็นเรื่องที่เสียหายมากในสังคมตะวันตก
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในสังคมตะวันตกเนี่ยมันจะต่างจาก <coughs> สังคมตะวันออกสังคมชาวพุทธหรือว่าสังคมแบบชาวไทยเราการให้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราเนี่ยใครที่เราคิดว่าเขาเดือดร้อนเนี่ยเราให้แล้วคนรับเนี่ยเขาก็รับด้วยความยินดี
อ่า ครับ อืม ครับ
คนให้ก็ให้ด้วยความยินดีมันเป็นวัฒนธรรมที่ทำกันอยู่ปกติทั่วไปอยู่แล้วไม่มีเรื่องอะไรประหลาดเลยการที่คนมีมากให้กับคนที่ขาดแคลนเนี่ยนะ
ใช่ ใช่ ครับ
ในรูปแบบที่หลากหลายด้วย คุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์นี่ก็เดินแจกเงินทุกวันเนี่ย
อืม ใช่
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
รูปแบบแกแล้วก็ทำไม่ใช่เพิ่งมาทำในช่วงโควิดแกทำน้ำทงน้ำท่วมไฟไหม้แกก็ทำนะครับแต่ว่าไอ้รูปแบบที่มันเกิดขึ้นแบบตู้ปันสุขเนี่ยที่ทางคุณแบงค์เขาไปเอามาจากตอนตกเนี่ย
เออ ครับ อืม ครับ
เพราะว่า เมื่อเกิดโควิดเนี่ย
อืม
รัฐเนี่ยมันดูแลคนไม่หมด
ครับ
อืม
เออ
มันมีคนที่ตกทุกข์ได้ยากทั้งๆที่จริงๆแล้วเขาไม่ควร
ครับอืม
มันจึงเกิดระบบว่า ถ้าอย่างนั้นเนี่ยผมพอมีเนี่ยผมเอาของไปวางไว้
อืม ครับ
คุณเนี่ย
ครับ
ใคร
ไม่ต้องไปไม่ต้องไปบอกเลยว่าใครเอาคุณไปหยิบไปเฉย
ใครขาด เออ
ไม่มีใครมาให้คุณมีของมันวางอยู่แล้วคุณหยิบไป
ครับ ครับ
คุณไม่ต้องเสียหน้าคุณไม่ต้องรู้สึกเสียหน้าเสียเกียรติเสียอะไรเลยถ้าคุณ
เออ ครับ
ครับ
ขาดแคลนจริงๆคุณไปหยิบจากตรงนั้นมา
เออเออ
คุณไม่ต้องไปหยิบจากมือใครมาแล้วก็รู้ว่าใครเป็นคนให้คุณ
ครับ ครับใช่
ซึ่งมันอาจจะรู้สึกว่าคุณคุณเนี่ยอะไรล่ะ ถูกเขาเหยียดหยามหรือเปล่าถูกเขามองว่าคุณเนี่ยต่ำต้อยไม่มีไม่มีน้ำยาอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะ
เออ ครับ
อืม
รูปแบบเนี้ยมันจึงเป็นรูปแบบที่คล้ายๆกับว่าคนให้ไม่ปรากฏตัว
เออ อืม ใช่ใช่ใช่
คนรับ คนให้ก็ไม่รู้ว่าใครมารับ
คือครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นมัน
ดูเหมือนเจตนารมณ์ใช่
อ่ามันมันจึงเหมาะกับพวกสังคมตะวันตก คือพูดง่ายๆว่าผมให้ผมก็ไปวางๆไว้
เออ ครับ
แล้วก็ผมก็จบของผมผมไม่มาสนใจมาตั้งแอบให้แล้วเอาโทรศัพท์ส่องด้วยว่าใครมันจะเอาของกูว่างว่าอะไรเงี้ยนะ
อืม อ่า <laughs> ว่าใครจะมาหยิบของกู <laughs> มันมันยังมีคำว่าของกูอยู่ของกู
เออกูได้รู้เว้ย เออเออ
ของกู
เออ
มองเล็งอยู่นั่นแหละแอบซุ่มอยู่หน้าบ้านบ้างอะไรบ้างเงี้ยนะเอออะไรเงี้ยอันนี้หมายถึงว่าเรายังผูกพันอยู่ของแต่นั้นเขาให้แล้วก็จบกันเขาเดินหายไป
อ่าฮะ เออ เออยังตัดไม่ขาดยังยังอะไรอาวรณ์อยู่
ใครจะมาหยิบใครมาอะไรเงี้ยก็ไป
ครับ
อ่า
คราวนี้พอมันมาถึงบ้านเราเนี่ย
อ่าฮะ ครับ
บ้านเราเนี่ยไอ้เรื่องของความมีจิตใจ ที่จะช่วยเหลือ
เอื้อเฟื้อใช่
เพื่อนมนุษย์เอื้อเฟื้อเนี่ยนะ
ครับ ครับ
ทั้งชาวพุทธทั้งศาสนิกทั้งอิสลามทั้งทั้งคริสต์อะไรของเราเนี่ยมัน
เออ ครับ
ครับ
อยู่ในสายเลือดมันอยู่ในวัฒนธรรม
อืม
อืม
ครับ
ทำกันมาหลากหลายรูปแบบ
อืม
เศรษฐีก็ทำ นะในรูปแบบอลังการ
ครับ ในรูปแบบของเศรษฐีเออ
โอ้โหประเภทให้คนจนต่อแถวกันไปกิโลกิโลจ่ายจ่ายจ่าย
ครับเออ
อ่าคนละร้อยสองร้อยอะไรก็ทำกันมา
ฮะ
วันเกิดเจ้าสัวต่างจังหวัดเจ้าของโรงน้ำตาล
ครับเออ
อะไรเงี้ยเราก็เห็นใช่ไหมฮะทุกปีนะเสียนั่นเสียนี่จ่าย
ฮะ ใช่
สองพันคนมาจ่ายเลยจ่ายเลย
อืม
เออ
อะไรเงี้ยนะก็ทำกันตลอด
ครับ อ่าฮะ
นะฮะอาจจะบอกว่าทำเอาหน้าทำอะไรต่างๆเนี้ยก็ว่ากันไปกันแน่กันแหน่แล้วก็ว่า
ครับ เออ ครับ
แต่ว่ามันทั่วไปอยู่แล้ว คราวนี้พอมันเกิดอันเนี้ย
อืม
สิ่งที่ผมไม่สบายใจก็คือผมเห็นแล้วว่าในที่สุดแล้วไอ้รูปแบบตรงเนี้ยมันกลายเป็นแฟชั่น
อืม
อ๋อนี่คือข้อข้อกังวลและข้อไม่สบายใจใช่
มันมันไม่ได้มีอะไรที่ไปเติมความพิเศษกับเรื่องของไอ้ความความ วัฒนธรรมการให้คนไทยจิตใจโอบอ้อมอารีคนไทยมันไม่ได้มีอะไรที่
เออ ที่ไปยกระดับเออครับ
พิเศษแปลกเลยอ่ามันเราทำอยู่แล้วแต่อันเนี้ยพอมันเป็นรูปแบบแล้วมันเกิดจุดติด
ครับ
จุดติดตอนนี้เนี่ยนะผมเข้าใจดีคนที่มีเจตนาดีอะไรก็ทำนะ
ครับ เออ
แล้วก็รู้สึกปลาบปลื้มอะไรต่างๆนะเออได้ช่วย
ครับ
ครับ
เหลือรูปแบบอย่างนี้นะมันเป็นรูปแบบที่น่าสนใจไม่เสียเวลาด้วย
ฮะ ใช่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 
เอาของไปวางแล้วก็จบ
สะดวกก็ก็เอาไปใส่ตู้ไว้เออ
ไม่ต้องไปไม่ต้องเดินไปอ่าอย่างคุณบินนี่ยังเหนื่อยต้องเดินไป
ครับ ใช่ใช่
ท่องท่อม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 ไปสำรวจไอ้กองหน้าต้องไปสำรวจพื้นที่ก่อน
อ่า
ครับ
นะว่าเขา
อืม
ยากจนข้นแค้นอยู่ในกลุ่มที่ควรจะได้รับจริงๆอะไรเงี้ยแล้วก็ไปกันนะอันนี้ไปวางไว้ตรงจุดที่นั่นแล้วก็ใครจะหยิบ
ครับ อ่าฮะ เออ
ของจริงของไม่จริงอะไรเราจบที่การให้ของเรานะอะไรเงี้ยมันก็โอเคด้วยประการทั้งปวง
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ครับ
ถูกจริตทุกอย่างแต่ผมไม่สบายใจที่ตรงเนี้ยตอนเนี้ยมันเริ่มเป็นแฟชั่น
เออ ครับ ต้องต้องถ่ายรูปโพสต์เฟซ
พอมันเริ่มเป็นแฟชั่นเนี่ย
เออ
<laughs>
ต้องถ่ายรูปโพสต์เฟซ
อ่าแล้วก็คล้ายๆกับว่า
เฮ้ย
ผมไม่ทำเนี่ยเดี๋ยวผมเสีย
ครับ
จะ
อ่าหน่วยงานผมไม่ทำหรือว่าตัวผมกลุ่มผมไม่ทำเนี่ยเดี๋ยวผมเสีย
เออ
ตก
ครับ
มันเป็น
เทรนด์ตก
เออ
ลัทธิมันกลายเป็น
เทรนด์
เออ
ลัทธิเอาอย่าง
ครับ
ครับ
พอลัทธิเอาอย่างปั๊บคราวนี้มันทำเนี่ยมันทำโชว์
อืม อ่า
มันเริ่มมีการทำโชว์เพราะว่ามันต้องทำแล้วให้คนเห็นว่าผมทำนะ
อ่าอ่า ครับ อ่าฮะมันไม่ได้
ครับ
อ่า
ทำโชว์อย่างเดียวนะพี่ไพศาลคุณสุปันตอนเนี้ยมันทำแล้วแปะไว้ด้วยว่าตู้นี้ของกูเว้ย มีแปะเหมือนกับเป็นสปอนเซอร์ว่าตู้เนี้ยสปอนเซอร์โดยใครอ่ะ
อ่า
ต่อไปเนี่ยมันจะต้องมีพัฒนาการไปอีกมากมายเผลอๆเดี๋ยวจะมีจะมี
มัน กำลังบิด
tie-in อีกเพียบ
อ่า
tie-in
เอออ่าอ่าน้ำขวดน้ำขวดนี่อันนี้เออได้รับการสนับสนุนจากใครอะไรเงี้ยนะเผลอๆเอา
เออ
อ่า
ตา ตาเครื่องหมายการค้ามาติดไว้
เออ
ครับ
ใหญ่โตเลย
เออ แต่
ใช่ไหม
อ่า
ตู้นี้ตู้นี้ห้ามน้ำขวดยี่ห้อนี้เข้า